สวัสดีค่ะ สรุปข่าวฟุตบอลวันนี้ ขอเสนอ ซานเชสย้ายซบอินเตอร์ ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า อเล็กซิส ซานเชส ผู้เล่นตัวรุกประสบการณ์สูงวัย สามสิบสี่ ปีชาวชิลีของสโมสรออแลงปิกเดอมาแซสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศส ได้บรรลุข้อตกลงในการย้ายทีมกับสโมสรอินเตอร์สโมสรในกันโช seriea อิตาลีแบบไร้ค่าตัว และจะมีการตรวจทางการแพทย์ในวันศุกร์นี้ ข่าวต่อไปนะคะ อัลอาลีปิดดีลเวก้า ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า สโมสรเซลตาบีโกสโมสรในลาลีกาสเปนได้ตอบรับข้อเสนอของสโมสรอัลอาลีสโมสรในซาอุดีโปรเฟชชั่นแนลลีกในการซื้อตัวกาบรีเวก้าผู้เล่นกองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีชาวสเปน แต่ยังไม่มีการเปิดเผยค่าตัว โดยผู้จัดการทีมอัลอาลีแมทเทียสไยเลอร์มีส่วนสำคัญในการย้ายทีมครั้งนี้ และสัญญาส่วนตัวกับผู้เล่นได้มีการตกลงกันได้แล้ว ข่าวต่อไปนะคะ chelsea เปิดตัวเดวิดวอชิงตัน ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า สโมสร chelsea ได้ประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการว่า เดวิดวอชิงตัน ผู้เล่นตัวรุกพรสวรรค์วัย สิบแปด ปีชาวบราซิลจากสโมสรซานโตสสโมสรในลีกบราซิล ได้ย้ายเข้าสู่สโมสร chelsea แล้วด้วยค่าธรรมเนียมในการย้ายทีมมูลค่า สิบหก ล้านยูโรบวกส่วนเสริมอีก สี่ ล้านยูโร และจะมีสัญญากับสโมสรจนถึงเดือนมิถุนายน สองพันสามสิบ พร้อมออปชั่นขยายถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด และมีโอกาสที่จะปล่อยให้สโมสรสตราสบูร์กสโมสรในลีกเอิงฝรั่งเศสยืมตัวแต่ยังไม่มีข้อสรุปข่าวต่อไปนะคะ แมนยูปล่อยเอเมอรัน ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า โนแมน เอเมอรัน ผู้เล่นตัวรุกพรสวรรค์วัย ยี่สิบ ปีชาวฝรั่งเศสของสโมสร manchesterunited ได้ย้ายไปยังสโมสรโกรนิงเงินสโมสรในลีกเนเธอร์แลนด์ ด้วยค่าตัว หนึ่ง ล้านยูโรนอกจากนี้ยังมีเงื่อนไขการขายที่สำคัญรวมอยู่ในข้อตกลงด้วย แอดฟาบริซิโอ โรมาโน ข่าวต่อไปนะคะ แมนยูปล่อยวิลเลียม ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า แบรนดอน วิลเลียม แบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีชาวอังกฤษของสโมสร manchesterunited ได้ย้ายเข้าร่วมสโมสรอิปสวิชทาวน์สโมสรในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษด้วยสัญญายืมตัวพร้อมเงื่อนไขการซื้อขาด แอดฟาบริซิโอ โรมาโน ข่าวต่อไปนะคะ แมนยูจ่อคว้าวันเดอร์คิดชาวบราซิล นาธานริดลีย์ได้เขียนข่าวในมิเรอร์ฟุตบอลใจความว่า สโมสร manchesterunited เตรียมยื่นข้อเสนอขอซื้อวันเดอร์คิดชาวบราซิล สโมสร manchesterunited กำลังเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัว มาโกสเลโอนาโด ผู้เล่นกองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีชาวบราซิลของสโมสรซานโตส สโมสรในลีกของบราซิล ตามรายงานของ แอล เอ กาเซตตาเดลโลสปอร์ต ปีศาจแดงยังคงเปิดกว้างที่จะเซ็นสัญญากับกองหน้ารายอื่นๆอีก ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง และนักเตะชาวบราซิลวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ก็ได้เป็นนักเตะที่สโมสร manchesterunited ต้องการอีกหนึ่งราย มีข่าวก่อนหน้านี้ว่า เลโอนาร์โดเตรียมย้ายไปร่วมทีมโรม่าของโชเซ่ มูรินโญ่เมื่อต้นซัมเมอร์นี้ ก่อนที่สโมสรซานโตจะตัดสินใจล้มดีลลง สโมสร manchesterunited กำลังที่จะยื่นข้อเสนอ และคาดว่าจะมีมูลค่า ยี่สิบ ล้านยูโร ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์ บวกกับส่วนเสริมอีก ห้า ล้านยูโร สี่ ล้านปอนด์ แอดมิเรอร์ฟุตบอล ข่าวต่อไปนะคะ อัลอิติฮัดไล่ล่าโมซาลาห์ เบนจาคอบได้รายงานว่า สโมสรอัลอิติฮัดสโมสรในลีกซาอุดีอาระเบียกำลังพิจารณาและพยายามที่จะเซ็นสัญญากับโมซาลาห์ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง โดยมีเป้าหมายที่จะเข้าร่วมในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกปี สองพันยี่สิบสาม เดิมทีสโมสรอัลอิติฮัดตั้งเป้าที่จะเซ็นสัญญากับโมซาลาห์ในปี สองพันยี่สิบสี่ มีรายงานว่าสโมสรแชมเปี้ยนของซาอุดีอาระเบีย ยังมองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับการย้ายทีมที่มีความเป็นไปได้ ค่อนข้างน้อยนี้ มีรายงานอีกว่า มีการเสนอข้อตกลงด้วยสัญญาระยะเวลา สาม ปีพร้อมด้วยค่าเหนื่อยพื้นฐาน หกสิบห้า ล้านปอนด์ พร้อมโอกาสในการหารายได้เพิ่มเติมให้กับโมซาลาห์ แม้ว่าสโมสร liverpool จะระบุความตั้งใจที่จะไม่ขายโมซาลาห์มาโดยตลอด แต่ข้อเสนอที่น่าดึงดูดใจและข้อตกลงของนักเตะอาจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้ได้ ข้อเสนอดังกล่าวอาจจะทำให้โมซาลาห์กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับค่าตอบแทนดีที่สุดในซาอุดีอาระเบียโปรลีก ซึ่งอาจทัดเทียมหรือเกินกว่าแพ็กเกจของสโมสรอัลนาเซอร์ที่ให้กับโรนัลโด เมื่อพิจารณาถึงโอกาสในการสร้างรายได้ทั้งหมด แอดเบนจาคอบ ข่าวต่อไปนะคะ พาเลซจับตาโทมิยาสุ แดเนียลออมได้เขียนข่าวในมิเรอร์ฟุตบอลใจความว่า สโมสรคริสตัลพาเลซได้จับตาดีลของทาเคฮิโร่ โทมิยาสุผู้เล่นแบ็คขวามากความสามารถวัย ยี่สิบสี่ ปีชาวญี่ปุ่นของสโมสร arsenal ทาเคฮิโร่ โทมิยาสุตกเป็นเป้าหมายของสโมสรคริสตัลพาเลซคู่แข่งใน premierleague ของสโมสร arsenal จากรายงานของเดลี่เมลสื่อในอังกฤษสโมสรคริสตัลพาเลซได้แสดงความสนใจในการเซ็นสัญญากับนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นรายนี้ โดยรอยฮอดสันผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซกระตือรือร้นที่จะเสริมแนวรับของเขา อย่างไรก็ตามข้อตกลงดูยุ่งยากขึ้น เนื่องจาก arsenal ต้องการกำลังเสริมจากการที่เจอเรียนทิมเบอร์ที่ได้รับบาดเจ็บต้องพักยาวและมองว่าโทมิยาสุจะเป็นตัวแทนของเขา ล่าสุดโทมิยาสุถูกสองใบเหลืองและต้องออกจากการแข่งขัน จากเกมที่ arsenal บุกไปเอาชนะพาเลซได้ หนึ่งศูนย์ ที่เซลเฮิร์สพาร์คในศึก premierleague เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แอดมิเรอร์ฟุตบอล